ครับผม หัดทำเกษตรยามว่างซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกสวัสดีเพื่อนๆ FC ทั่วโลกเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับพี่น้องครับ เอานะครับจากกรณีที่เพื่อนๆ FC ได้ถามมานะครับว่า ต้องดูแลอย่างไรนะครับในช่วงเข้าหน้าหนาวนะครับต้องดูแลหอยอย่างไรในช่วงเข้าหน้าหนาวแล้วก็ นะครับมีคำถามที่ลูกค้าถามมาอีกคำถามหนึ่งนะครับหอย จะออกไข่ไหมในช่วงหน้าหนาวนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวครับคลิปนี้เรามาเล่าเรามาพูดถึง ประสบการณ์ นะครับในการเลี้ยงหอยณจุดนี้นะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆครับก็นะครับช่วงนี้เป็นช่วงเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับเพื่อนๆหรือว่าช่วงอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับ เพื่อนๆถ้าเพื่อนๆดูดีๆนะครับเพื่อนๆจะสังเกตเห็นไหมลมแรง ผ้ามุงหลังคาขาดไปหมดแล้วนะครับเพื่อนๆโน่นดูปลายยางโน่นนะครับ ต้นยางใหญ่นะครับเพื่อนๆนะให้ดูนะครับเวลาลมพัดนะครับ เห็นไหม นะครับขนาดปลายยางใหญ่ต้นยางนาขนาดใหญ่ยังแกว่งขนาดนั้นนะครับเพื่อนๆเห็นไหม นะครับ นะครับ เมื่อเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับเพื่อนๆถามมาว่าจะมีวิธีการ ดูแล นะครับดูแลหอยอย่างไรต้องปฏิบัติกับหอยอย่างไรนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้จะให้เพื่อนๆดูนะครับอันนี้ผ้าผมขาดมาลงมาแล้วนะครับ เปิดฝานิดนึง นะครับก็คืออย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับจากหอยเยอะๆที่ เคยทำคลิปทำอะไรไปนะครับเพื่อนๆนะครับ หายไปไหนหมดแล้วนะครับเพื่อนๆหอยส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งมีตายด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ มือไม่นิ่งนะครับอันนี้หอยตายนะครับ ถ้าหอยตายก็เก็บออกจากบ่อเลยนะครับถ้าเห็นนะครับอย่าปล่อยให้เน่าคาบ่อนะครับเพื่อนๆนะครับผลเสียมันเยอะนะครับ นี่แหละเขาถึงบอกว่าเลี้ยงหอย ในบ่อปลาไหลได้เพราะว่าหอยตายจะเป็นอาหารของปลาไหลนะครับเพื่อนๆนะครับ นะครับ หอยของผมไปไหนหมดนะครับในบ่อนี้เป็นบ่ออนุบาล บ่อที่หนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับ จากการที่เราเริ่มเลี้ยงหอยเลยนะครับให้เพื่อนๆดูนะครับนี่หอยจะขึ้นมาจำศีลอยู่แบบนี้นะครับ จำศีลแบบนี้เลยนะครับ กรณีหอยขึ้นมาจำศีลแบบนี้แน่นอนครับ เป็นอาหารโปรดปรานของคุณหนูอยู่แล้วนะครับเพื่อนๆนะครับ หอยนอนนิ่งบางทีหนูมาคาบไปกินนะครับอีกส่วนหนึ่งที่หอยของเราหายไปนะครับเพื่อนๆนะครับส่วนหนึ่งก็ ตายในที่สุด นะครับเพื่อนๆนะเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงแบบเฉียบพลันร้อนบ้างหนาวบ้างนะครับ นี่นะครับก็เห็นไหมอยู่ในน้ำก็ยังมุดดินเลยนะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับ เราจะทำอะไรไม่ได้เลยในช่วงนี้หอยไม่ยอมออกมากินอาหารเลยนะครับเพื่อนๆอันนี้เพื่อนๆดูจากคราบน้ำนะครับผมไม่ได้มาเติมน้ำไม่ได้มายุ่งไม่ได้มาเกี่ยวกับ บ่อหอยเป็นเวลา1 เดือนแล้วนะครับเพื่อนๆไม่มาส่องไม่ ก็มาให้อาหารอยู่เพราะว่าในบ่อมีปลานะครับเพื่อนๆมาให้อาหารปลานะครับ เห็นไหมนะครับหอยจำศีลหมดเลยนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนะครับแล้วทีนี้ปูนาล่ะนะครับ ปูนาผมไปไหนเนาะนะครับอันนี้เป็นส่วนหอย นะครับที่จำศีลอยู่นะครับหอย นี่นะครับ เราทำอะไรไม่ได้เลยหอยไม่กินอาหารเลยนะครับเพื่อนๆในช่วงนี้ นะครับ ไหนปูผมไปไหนหมดนะครับ เอาปูหายพี่น้องนะครับ ไม่ใช่หนูข้าไปกินหมดแล้วบ่นะครับ เห็นเฉพาะรู นะครับปูไม่เห็นนะครับ ปูหายไปไหนหมดแล้วนะครับสงสัยถ้าไม่ออกจากบ่อไปก็โดนหอยข้าบไปกิน นะครับเพื่อนๆนะครับไม่เห็นแล้ว นะครับ อันนี้ก็เป็นบ่อปลาไหลนะครับ แม้กระทั่งปลาหางนกยูงยังไม่กินอาหารเลยเนี่ยยังเป็นเม็ดเป็นเม็ดอยู่เลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย ปลายังไม่กินอาหารเลยเพราะว่าอากาศเปลี่ยนแปลงนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ หอย ไม่ใช่สิปูในบ่อนี้ก็มีนะครับเพื่อนๆแต่ไม่รู้ตอนนี้อยู่ไหนนะครับ ปลาไหลผมก็ไม่ค่อยได้มาให้อาหารนะครับเพื่อนๆเพราะว่าไม่ออกมากินหรอกนะครับ ดูก็รู้ว่าปลาไหลไม่ออกมาถ้าปลาไหลออกมาจะเป็น จุดเป็นน้ำขุ่นๆมีรูออกมานะครับตอนนี้ไม่มีรูเลยนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นรูปูนะครับเพื่อนๆนี่ ครับผมเพื่อนๆครับเดี๋ยวเรามาดูต่อกันที่บ่ออนุบาลบ่อที่2นะครับเพื่อนๆซึ่ง นะครับบ่อแรกนั้นจะเป็นหอยปังเพียวๆนะครับบ่อที่2นะครับ บ่อที่2จะมีหอยโข่งมาปะปนด้วยจำนวนหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่าพฤติกรรมเมื่ออากาศเปลี่ยนแปลงนะครับหอยปังและหอยโข่งจะเป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับเพื่อนๆก็คือบ่ออนุบาลบ่อที่2นะครับจาก ที่เคยถ่ายทำคลิปกันมาอย่างยาวนานจะเป็นปีแล้วล่ะนะครับเพื่อนๆนะครับ ในส่วนบ่ออนุบาลบ่อที่2นะครับเดิมทีนะครับเพื่อนๆในบ่อนี้น้ำจะใสแจ๋วเลยนะครับ น้ำจะใสแจ๋วเลยตอนนี้ ขุ่นเอเล่พี่น้องเอ้ยนะครับ น้ำขุ่นไปเลยนะครับเพื่อนๆน้ำขุ่นมากเลยมองไม่เห็นอะไรแล้วนะครับจากแต่ก่อนมองเห็น พื้นบ่อมองเห็นปลาหมอที่อยู่ข้างใต้น้ำนะครับเพื่อนๆนะครับตอนนี้ไม่เห็นอะไรแล้วนะครับอันเนื่องมาจากนะครับเพื่อนๆผมใจเพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยนะครับ หอยมุดดินพังทลายคันดินลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับเพื่อนๆมองมุมนี้เพื่อนๆเห็นว่า มีร่องรอยการพังทลายหรือเปล่านะครับ นี่นะครับเอาให้เพื่อนๆดูเลยนะครับ เห็นไหมนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆเห็นไหมพังลงไปหมดเลยนะครับ ดินนะครับเพื่อนๆนะครับนี่แหละสาเหตุที่ทำให้น้ำขุ่นนะครับเพื่อนๆเพราะว่าช่วงนี้หอยมุดดินจำศีลนะครับเพื่อนๆนะครับ เราไม่ต้องไปทำอะไรไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวก็ มีหย่อนอาหารลงไปบ้างเล็กน้อยนะครับ เพราะว่าหอยบางตัวก็ยังคง กินอาหารอยู่นะครับแต่ส่วนมากก็จะเป็นมุดดินจำศีลกันทั้งหมดเลย นะครับให้เพื่อนๆดูนะครับ เขาพังทลายนะครับ กองดินเนินดินลงมาทั้งหมดเลยนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นในขณะนี้นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเขาก็จะอยู่อย่างนี้แหละนะครับ ตอนนี้ แนวทั้งหอยปังและก็หอยโข่งเลยนะครับ เพื่อนๆอยู่ในบ่อนี้นะครับ เพื่อนๆนะครับ เห็นไหมนะครับ พังทลายดินลงมาหมดแล้วก็ มุดดินจำศีลทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อนๆนะครับนี่ นะครับ จำศีลไปทั้งหมดแล้วนะครับเพื่อนๆเอาให้ดูเลยนะครับ ผมไม่ได้เพิ่มน้ำ นะครับ น้ำก็ไม่ได้เพิ่มไม่ได้เติมน้ำไม่ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำด้วยนะครับ ในช่วงระยะ2 เดือน 2 เดือนมานี้ผมไม่ได้มายุ่งเลยนะครับเพื่อนๆกับบ่อหอยบ่อปูบ่อปลาผมนะครับ เพราะว่าเขาไม่กินอาหารอยู่แล้วนะครับจำศีลครับเมื่ออากาศเปลี่ยนแปลง นะครับเขาจะออกมากินอาหารอีกรอบนึงก็ต่อเมื่อนะครับเพื่อนๆอุณหภูมิ นะครับ ปกติหรือว่าอุณหภูมิอุ่นขึ้นนะครับ ก็ นะครับ นั่นแหละหลังกุมภาไปนั่นแหละนะครับ จะเป็นอย่างนั้นนะครับ จะเป็นในช่วงหลังกุมภา นะครับ ในช่วงหลังกุมภานี้ก็ให้เพื่อนๆรีบทำการ นะครับ หลอกล่อให้ผสมพันธุ์กัน เพราะว่ามีกุมภามีนาเมษา พฤษภานะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ไข่หอยสมบูรณ์ที่สุดนะครับเพื่อนๆนะครับ ครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมบอกให้ดูนะครับ ในส่วนของหอยนะครับ นี่ หอยที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือหอยน่าจะอายุราวๆ5 เดือนนะครับเพื่อนๆเพราะว่าผมก็ไม่มีเวลาขุนด้วยนะครับ ช่วงนี้พอดีมีงานซ่อมรถหน้าร้านค่อนข้างเยอะนะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลามาดูแลนะครับเพื่อนๆแล้วก็นะครับ ติดเข้ามา ในช่วงนะครับปลายฝนต้นหนาวนะครับ ผมก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเรื่องหอยสักเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆเพราะว่า ในช่วงที่อากาศเริ่มเปลี่ยนแปลงนะครับเพื่อนๆหอยจะมุดลงดินทั้งหมดเลยนะครับ น้ำก็จะขุ่นนะครับจากถ้าเพื่อนๆติดตามคลิปมาน้ำในบ่อนี้จะใสมากเลยนะครับมองเห็นตัวปลามองเห็นพื้นเลยตอนนี้ นะครับหอยมุดดินหอยดันดินนะครับเนินดินพังลงมาแล้วก็น้ำจะขุ่นนะครับขุ่นมากเลยนะครับเพื่อนๆในช่วงนี้ผมยังไม่ถ่ายน้ำนะครับเพราะว่าถ้าถ่ายน้ำไปผมกลัวว่าหอยจะช็อกน้ำนะครับเพื่อนๆนะครับอาจจะมีผลนะครับผมก็เลย ไม่ถ่ายดีกว่านะครับเพื่อนๆนะครับ ผมไม่แนะนำให้ถ่ายนะครับเพื่อนๆแนะนำให้ ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆรอจนกว่าอุณหภูมิจะอุ่นขึ้นกว่านี้นะครับช่วงนี้อากาศเย็นมากเลยนะครับเพื่อนๆนะครับนี่นะครับ ก็เอาให้เพื่อนๆดูนะครับขนาดหอยนะครับหอยประมาณ5เดือนนี่แหละนะครับทั้งโขงทั้งปังปนกันอยู่ในบ่อนี้แหละนะครับ อันนี้หอยที่เลี้ยงแบบธรรมชาตินะครับเพื่อนๆก็ไม่ได้ไปเร่งไปขุนอะไรนะครับ เต็มที่ก็ให้อาหารเป็น เรียกว่าอะไรอาหารปลาดุกนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับเอามาเรียงให้ดูนะครับก็ตัวก็จะประมาณนี้แหละนะครับ นี่หยิบขึ้นมาให้ดูนะครับ อันนี้ ตูดก็แหลมอยู่นะครับตูดแหลมก็จะเป็นในส่วนของ หอยปังนะครับถ้าตูดแบนก็เป็นหอยโข่งนะครับถ้ามีลักยิ้มก็ หอยเชอรี่นะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับเอาให้ดูเลยหอยประมาณ5เดือนนี่แหละนะครับเพื่อนๆนะครับก็ตัวจะโตประมาณนี้นะครับของผมนะครับ เพราะว่าหอยช่วงนี้ไม่ค่อยได้บำรุงสักเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับบรรยากาศภายในบ่อนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆก็เป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับเพื่อนๆก็ที่เพื่อนๆถามเข้ามานะครับว่า ในช่วงฤดูหนาวต้องทำอะไรกับหอยบ้างนะครับก็คือในส่วนตัวของผม น้ำผมก็ไม่ถ่ายอาหารผมก็ไม่ให้เพราะว่าให้ไปแล้วเขาก็ไม่กิน ในเมื่อเขาไม่กินอาหารก็อาหารที่ตกค้างในบ่อจะทำให้บ่อเราเน่าเสียนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ มีตะไคร่น้ำอยู่ในบ่ออยู่แล้วนะครับ เขาอาจจะกินตะไคร่น้ำนะครับเพื่อนๆกินตะไคร่น้ำเป็นอาหารก็เลย อาจจะไม่กินอาหารพืชสดไม่กินอาหารที่เราให้นะครับเพราะว่าช่วงนี้แสงแดดจะเยอะแล้วนะครับในเมื่อมีแสงแดดน้ำก็จะเป็นตะไคร่น้ำตะไคร่น้ำเป็นอาหารของหอยนะครับเพื่อนๆนะครับดังนั้นช่วงนี้ไม่ต้องไปทำอะไรนะครับรอให้อากาศ เริ่มอบอุ่นอีกครั้งหนึ่งก็น่าจะราวๆกุมภานะครับเพื่อนๆเริ่มที่เดือนกุมภานะครับ กุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนานะครับเพื่อนๆ4เดือนนี้นะครับต้องเร่งขยายพันธุ์นะครับเพื่อนๆต้องเร่งขยายพันธุ์นะครับ ถ้าเกินมิถุนาไปแล้วไข่ไม่ฟักนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ นะครับอันนี้ก็ต้องมาเร่งนะครับ เร่งให้ผสมพันธุ์กันวิธีการหลอกให้หอยผสมพันธุ์กันก็คือ ปล่อยน้ำออกให้บ่อแห้งสัก 2-3 วัน แล้วค่อยเติมเข้าให้ล้นบ่อนะครับ ก็เปรียบเสมือนการหลอกฤดูของเขานั่นแหละนะครับเพื่อนๆเขาก็จะผสมพันธุ์กันแล้วก็จะไข่นะครับเพื่อนๆนะครับไข่ช่วงนั้นจะสมบูรณ์ที่สุดนะครับ ช่วง กุมภามีนาเมษาพฤษภามาถึงมิถุนายนนะครับเพื่อนๆเอาคลิปนี้ ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ สวัสดีครับ